สวัสดีครับ FC บ่าววีครับ วันนี้ อยู่กับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกครับหยุดตั้งหลายวันครับ ได้ลองมาดูที่ครับ แกกำลังทำอะไรครับ
យកហើយអញមកយកនេះនេះតឡាវិញអញចិត្តចូលធ្វើការម្នេះមក
สวัสดีครับเถ้าแก่กอง
มาอีกแล้ว
ครับ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม และหนึ่งแก้วพิเศษ แรกครับ
ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาดนเลยเฒ่า อยากจีบอยากเว้า หาวนำสาวส่ำน้อย เฒ่าจนหัวหงอกยังมาถูกหลอกด้วยคำซ้ำอ้อย หลงมักเด็กน้อย เฝ้าคอยเอาใจเจ้าหนอ อยากในหยัง ผู้เฒ่านี่ก็หาให้ ซื้อทองให้ใส่ เหลื่อมถึงแขนถึงคอ มือถือรุ่นใหม่ เงินทองให้ใส่จนพอ จังแอบควงหนุ่มรูปหล่อ มานอนเคลียร์คลอคิดนอกใจเฮา บ่สมคืดมัก มาเฮ็ดพอคักแท้น้อง เจ้าพาคนอื่นเข้าห้อง ห้องเก่าห้องเฮาเศร้า เตียงนอนหมอนข้าง ทุกอย่างคนจ่ายคือเรา เสียค่าห้องเช่า บักเฒ่ายังมาเสียใจ ย้อนมักเขาหลาย สิตายนำเด็กน้อยยอง บ่เบิ่งเจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใด ผิดหวังซ้ำเท่าจากอายคนเดกันสิฮ้องไห้ กลั้นน้ำตาไว้ ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว วาซา ครับ ขอบคุณเถ้าแก่กองที่ลงคลิปครับ ตอนนี้ทำทุกอย่างทั้งเรียว สตอรี่ TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยครับ ครบองค์ประชุมครับ การนี้ถ้าใครไม่รู้จักเถ้าแก่กองให้มันรู้ไปครับ วาซาน ไปเลยนะครับเถ้าแก่กอง
ครับผม
ขายดีร่ำรวยครับ ไปแล้วครับลูกค้า
เดี๋ยวถ้วยเดียวลูกแตก